มาเลยพี่น้อง มาเปิดอันนี้ Growing with you นี่ ไปซื้อไว้ออกยาวแล้วพี่น้องเอ้ยจ๋าพี่น้องจ๋าเสียบปลั๊กไว้ตลอดเด้อนี่ อ้ายไม่ออกยาวคักกว่าเท่านี้ เพาะทั่ว วิคือดีเถอะ ต่อไปจะเป็นแตงกวาอันนี้คืออีหยังนี่ อันนี้คือจำไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องบ่ได้เขียนป้ายไว้ ถั่วฝักยาว อันใด เอ้ยก็ดีแท้พี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวเด้อประเทศนี้ เดี๋ยวข่อยสิเอาอันนี้ออกไป ออกไปแล้วสิเอาแตงกวามามาใส่แทนพูนพี่น้อง อยู่ ก็ในสิฮอดเวลาปลูกเพราะว่าอิหยังวะติ เพราะว่าไอ้ ไอ้ มันหนาวอยู่ไหม พูดน่ะ ยังเป็นฝนตกยังเป็นหิมะเกาะเต็มกระจกอยู่พี่น้องข่อยสิไปเอาเอาไปปลูกมันก็ตายตัวเนาะ ยังถามอยู่ว่าเมื่อใดไอ้บันไดสิเอาไปปลูกได้พะนะ ก็ยังบ่ออกไปปลูกแล้วเนาะ แกะออกให้มันเลี้ยงมันขึ้นลา ในมันนี่ ซื้อดินเพาะแล้วนี่พี่น้องเดี๋ยวมันจะเค็ม อุตส่าห์ซื้อดินเพาะมาอีกถุงนึง อันนี้คือบ่ออก อันนี้นี่มีซีรีอยู่นี่นี่คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเด้ออ่านก่อน ไอ้แตงกวา ซื้อมาใหม่อีกประมาณซองหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาลงอีกนี่ปลูกแตงกวานี่แหละบักเขือบ่ออกแล้วพี่น้อง บักเขือบ่รอดแล้ว โอ้ มา อังคัก อังยอดนี่แหละพี่น้อง นี่ตายแล้วเห็นบ่นี่ นี่เน่าตายเลยขนาดเปลี่ยนดินให้เลยนี่ โอ้ยอันนี้กาวติดแมงก่อย ตายแล้วสู้อยากตาย นี่ดอกอันนี้งามๆพี่น้อง สวยๆเบิ่งเบิ่งสะอ่อนสะอ่อนสีดอกหวานกักหวานแน่ ต้นผักเกษตรก็ปานทองคำเด้ เอาไว้ในบ้าน บักพริกกำลังติดดอกเดี๋ยวจะเอาไว้ข้างนอกก่อนให้มันเซาหนาวก่อน หัวจังไข่นี่ก็ โอ้ยหลอดบ่หลอดแน่เนาะเงาะเอ้ย จ้า ว่าไปตามเหตุการณ์ไป แมงมาจ่อเนาะนี่นี่โอ้ยเดี๋ยวจะเอายามาฉีด พูดแล้วก็จะเอายามาฉีดก่อนนะคะ แมงก็ไม่ได้พี่น้องแมงไอ้ ตัวขาวๆไหม เป็นแบบไอ้ นี่แม่ ฉีดวะ ยาเคมีไม่ฉีดดิ อึดของกินให้มาสู่เนาะ นี่ดีใจเดี๋ยวจะเอามาเพาะใหม่ดีจ้าดีใจจังเลยจ้า นี่เครื่อง อุ่นพี่น้องอุ่นอุ่น